หกสิบเกษียณ อยู่บ้านรอตาย เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยหกสิบก็เหมือนคนสามสิบ เจ็ดสิบก็เหมือนคนสี่สิบ ผมนึกสภาพว่าโลกของเราที่เรามีอยู่เนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมต่างๆนะฮะ เราจะมีอายุเกินร้อยแน่นอน และมันไม่ใช่แค่เกินร้อยแบบ เหี่ยวแห้ง แต่ว่าร้อยแบบทรงพลัง ผมไม่รู้ว่าใครหนอคิดค้นคำว่าเกษียณ มนุษย์ที่คิดว่ามันจะ สกัดให้คนอายุหกสิบหยุดที่จะเติบโต หยุดที่จะมีพลังต่อไปกับโลกหกสิบเกษียณ อยู่บ้านรอตาย ผมโกรธมากไอ้คนที่คิดคำว่า retirement และเกษียณปรบมือเลยฮะ ปรบมือให้เขาคนนั้นที่ไม่รู้ไปอยู่ชาติไหนแล้วตอนนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าใช้คำว่าเกษียณกับชีวิตคุณเด็ดขาด อย่าบอกว่าฉันพร้อมแก่ตายไม่จริง ผู้พันแซนเดอร์เริ่มขายไก่ได้ตอนอายุเจ็ดสิบนะครับ และตอนนี้ เค เอฟ ซี ก็ระดับโลกครับ ยิ่งอายุมากเหมือนไวน์ชั้นดี ยิ่งประสบการณ์เยอะ ยิ่งน่าชิมน่ากิน